ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาคุยก่อนเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งนัดที่ต้องบอกว่าน่าดูมากๆนะครับ นั่นก็คืองูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับ เจอกับทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแต้มใกล้เคียงกันนะใน และแต้มของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยตอนนี้คือแข่งไป 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 แต้มเหมือนกันนะครับ ก็ยังมีโอกาสลุ้นที่จะเข้ารอบต่อไปโดยที่ไม่ต้องไปเพลย์ออฟอยู่นะครับ ก็เรามาอัปเดตสถานการณ์ของนักเตะทั้ง 2 ทีมกันก่อนละกันนะครับ ฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยพวกเขามีเพียงแค่คาร์ลอสออกัสโตนะ ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยต้องมารอดูนะครับอาการของมาร์ตินโอเดการ์ดเพราะว่าก็เริ่มมีสื่อออกมาแล้วว่าโอเดการ์ดเนี่ยคาดว่าน่าจะกลับมามีชื่อในเกมที่จะเจอกับอินเตอร์มิลานนี้นะครับแต่ว่าในทางด้านของเว็บ WhoScored เนี่ยยังขึ้นว่าเขายังอยู่ในสถานะบาดเจ็บอยู่นะครับก็รอติดตามสถานการณ์ของโอเดการ์ดละกัน นอกนั้นเนี่ยเคเรนทินี่โทมิยาสึแล้วก็คาราฟิโอลีก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ขึ้นตัวแดงนะครับมีอาการบาดเจ็บติดตัวมา มาดูคาดการณ์ 11 ตัวจริงกันซะหน่อยนะครับฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ผู้รักษาประตูเป็นซัมเมอร์นะครับแนวรับก็มีทางด้านของปาสโตนี่นะมีสเตฟานเดฟรีมีปาวาหรือแม้กระทั่งตัวอย่างดิมาโคดุมฟี่นะครับแดนกลางน่าจะได้เห็นมาคิตยานะครับอาชาโนกูแล้วก็ทางด้านของมาเลบ้านะครับส่วนคู่หน้าเนี่ยทางด้านของเว็บ WhoScored คาดการณ์ว่าจะเป็นทาเลมี่กับทางด้านของอานาโตวิชเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะส่วนฝั่งของ อาร์เซนอลเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับแนวรับนะเบนไวท์ซาลิบากาเบรียลมากันเยสแล้วก็ชิเชนโก้นะครับ3แดนกลางนะครับมิเกลโมริโนจอร์จินโยแล้วก็เดเคนไรท์นะส่วนแนวรุกเนี่ยเรนโดทอสซาครับกาเบรียลเชซุสแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงดูจากรายชื่อแล้วนะครับก็อินเตอร์มิลานเนี่ยแนวรับหรือผู้รักษาประตูเนี่ยก็ถือว่ายังคงเป็นเซตที่เป็นชุดหลักอยู่ใช่แดนกลางก็เช่นกันแต่ว่าคู่หน้าเนี่ยผมไปเช็คมาคือล่าสุดเนี่ย
จัดเต็ม
อินเตอร์มิลานเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเวเนเซียไปได้ 1-0 เกมนั้นเนี่ยใช้คู่หน้าอย่างลาตาโลกับมาคัสตูรามซึ่งลาตาโลเนี่ยลงเล่นไปสัก 70 นาที แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกก็ต้องรอดูแล้วกันส่วนมาคัสตูรามเล่นไปเต็มเกมนะครับคราวนี้เนี่ยในการเจอกันในผมยังมองว่าเกมเนี้ยมันยังมีแต้มที่ต้องการของทั้ง2ทีมอยู่อะซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าทางอาร์เซนอลเองเราดูจากรายชื่อนะอ่ะแนวรับเนี่ยก็มีการ rotation ประมาณหนึ่งเอาชินเชนโก้ลงมาเล่นแทนแดนกลางอาจจะได้เห็นจอร์จินโยส่วนแนวรุกเนี่ยต้องใช้คำว่าเปลี่ยนเยอะพอสมควรเลยนะครับอาจจะมีทอสซาที่โอเคแหละมีส่วนร่วมในซีซั่นนี้มาประมาณหนึ่งแต่ว่าทั้งเชซุสทั้งลาฮิมสเตอร์ลิงเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผลงานยังไม่ได้มีเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าให้จับต้องได้เท่าไหร่นะครับในซีซั่นนี้นะโดยรวมผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละคือชุดหลักผสมกับผู้เล่น
อืม
rotation นะฮะ
แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วอาร์เซนอลเกมนี้ถ้าเขาหวัง3แต้มจริงๆนะผมว่ารู้สึกว่าซาก้าเนี่ยต้องลง
ก็ต้องรอดูว่าจะ จะลงหรือเปล่านะครับสำหรับที่จริงหลายชื่อมันยังมีแบบว่าอ่ะสมมุติว่าถ้าโอเดการ์ดกลับมาได้เนี่ยจะมีส่วนร่วมเป็น11ตัวจริงไหวไหม
อืม
หรือว่าต้องแบบโอเคแหละมาช่วงสัก15นาทีสุดท้ายของเกมอะไรอย่างนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับมาดูสถิติในการเจอกันสักหน่อยนะครับเจอกัน3นัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากนะถ้าเอาแมตช์อย่างเป็นทางการเนี่ยก็นู่นเลยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2003-2004 เกมนั้นเนี่ยอินเตอร์เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป1-5นะครับถ้านับอย่างเป็นแมตช์ทางการเนี่ยต้องเรียกได้ว่าชนะกันไปคนละเกมอินเตอร์แพ้ให้กับอาร์เซนอลในบ้านอาร์เซนอลแพ้ให้กับอินเตอร์ในบ้านโดยผมคิดว่ามันอาจจะแบบวัดอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะว่ามันห่างมาแบบ
อืม เพราะมันหลายปีอ่ะอืม
20 กว่าปีนะครับก็รอดูแล้วกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูฟอร์มการเล่นกันซะหน่อยนะครับฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยสถิติ6นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยถือว่าผลงานค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับชนะไป5และเสมอไป1เกมนะครับเกมที่เสมอเนี่ยคือเกมที่เสมอกับยูเวนตุสไป4-4นะครับก็นอกนั้นเนี่ยอินเตอร์ค่อนข้างที่จะเก็บผลงานได้ค่อนข้างดีนะเอาจริงๆถ้าไม่นับเกมที่เสมอยูเว่เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยเกมเดียวที่อินเตอร์เสียประตูเนี่ยคือเกมที่เสมอกับยูเวนตุสเนี่ย 4-4 นอกนั้นเนี่ยคือเก็บ clean sheet มาได้หมดเลยนะครับก็แนวรับเนี่ยเป็นจุดแข็งของอินเตอร์อยู่แล้วนะรอดูแล้วกันคือฟอร์มการเล่นของอินเตอร์ต้องยอมรับเลยว่าผมเนี่ยดูน้อย
ไม่ค่อยได้ตามอืม
ในเซเรียอานะครับเพราะว่าด้วยการที่โอ้โหดูแค่นี้ก็ดูจะไม่ทันแล้วผมกลับไปถ้าในเซเรียอาเนี่ยผมกลับดูนาโปลีบ่อยมากกว่านะแต่ว่าไม่ค่อยได้ดูอินเตอร์นะเพราะฉะนั้นแฟนอินเตอร์ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดถึงฟอร์มของทีมตัวเองกันได้นะครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเสถียรหรือว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับสำหรับฟอร์มการเล่น6นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ3นะครับเสมอ1และแพ้ไป2เกมนะครับเกมล่าสุดเพิ่งสะดุดแพ้กับนิวคาสเซิลไป1-0นะโดยรวมเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันนะสำหรับอาร์เซนอลไม่ว่าจะเป็นการเก็บผลการแข่งขันไม่ค่อยได้แล้วก็โอเคแหละมีเรื่องเจอใบแดงมีแนวรับที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนตลอดเวลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องประคับประคองลงไปสำหรับทางด้านของมิเกลอาร์เตต้านะครับอ่ะคิดว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง
มรสุม <chuckles> ก็ถ้า 11 ตัวจริงเป็นตามที่ WhoScored คาดการณ์อะผมมองว่าเกมอาจจะตึงๆทั้งคู่เพราะว่าอินเตอร์เองผมคิดว่ามารับแน่นไว้ก่อนส่วนอาร์เซนอลเองอะพอถ้าเซตแนวหน้าเป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าเจาะอินเตอร์ยากประมาณนึงแต่ถ้าพวกเขาหวังถึง3แต้มเนี่ยผมคิดว่าตัวหลักในแนวรุกอาจต้องมีลงกันบ้างเช่นซาก้าหรือทางด้านของไคฮาแวร์ต
อืมใช่
ซึ่งถ้าถามผมสกอร์อาจจะจบเสมอสูงถ้าถามผมคงคิดว่าน่าจะ 1-1 ไม่ก็ 0-0 เกมนี้
ซึ่งผมคิดเห็นเหมือนกันผมคงต้องเน้นไปที่อาร์เซนอลเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยแน่นอนแหละเกมนี้เล่น
แทบไม่ได้ตามอืม
ใช่ได้เล่นในบ้านกับพวกเราตามน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่ถึงขนาดไปวิเคราะห์วิจารณ์ได้มากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขามีงานหนักรออยู่ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติก็คือพอจบเกมกับอินเตอร์เนี่ยเดี๋ยวพวกเขาต้องไปเยือนเชลซีต่อเลยนะซึ่งมันเป็นเกมที่
อืม
ยากพอสมควรคือเอาแน่นับตั้งแต่นิวคาสเซิลเนี่ยอาร์เซนอลเล่นเกมนอกบ้าน3นัดติดนี่คือเจอทีมแบบแข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ ถือว่าต้องมีการ rotation แน่นอน ผมคิดว่ายังไงก็ rotation คงไม่ได้เห็น 3 แนวรุกอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่คายฮาเวิร์ดแล้วก็บูกาโยซาก้า
ซาก้า
ลงเล่นพร้อมกัน
ลงพร้อมกันอืม
แน่ๆสำหรับความคิดเห็นของผมนะ แล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องรอดูว่าทางด้านของมิเกล อาร์เตต้าจะมีการพักหรือว่า rotation ผู้เล่นเพิ่มเติมจากที่เว็บ WhoScored คาดการณ์หรือเปล่า อย่างที่บอกว่าเกมกับเชลซีเองเนี่ย ในลีก ก็สำคัญเหมือนกันอะ
สำคัญอ่ะอืม
ใช่กับการเจอกับต้องเรียกได้ว่าคู่แข่งลุ้น ผมใช้คำว่ายังลุ้นแชมป์ได้อยู่อะทั้งเชลซีทั้งอาร์เซนอลนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องตัดสินใจดีๆ คืออย่างที่บอกพอดูจากรายชื่อ 11 ตัวจริงของเว็บ WhoScored แล้วอะพอมันเป็นสเตอร์ลิงกับกาเบรียลเชซุสเนี่ย คือแน่นอนแหละมันด้วยการที่พวกเขาไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้มีแมชหรือว่าไม่ได้มี timing เวลาลงที่มันมากเพียงพอเนี่ย บางทีจังหวะจะโคนมันก็ยังไม่ได้แบบดูไหลลื่นดู smooth ขนาดนั้นนะครับกลับกลายเป็นว่าทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยน่าจะสร้างความอึดอัด แล้วก็แรงกดดันให้กับอาร์เซนอลได้ประมาณนึงด้วยการที่โอเคแหละ ผมว่าอินเตอร์คงมาเน้นรัดกุมก่อนอยู่แล้วนะครับ แม้จะเล่นในบ้านก็ตาม แต่ว่าพอเล่นในบ้านเนี่ยเสียงชงเสียงเชียร์ความคุ้นเคยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลเล่นยากประมาณนึงนะครับ ผมว่าเกมนี้มันก้ำกึ่งระหว่างว่าจะปล่อยก็ไม่ได้ จะใส่สุดก็ไม่ได้สำหรับอาร์เซนอลนะต
อืม้
องรอดูว่าอาร์เตต้าจะตัดสินใจยังไง แล้วก็บรรดาผู้เล่นแนวรุกสำรองเนี่ยที่ถูกส่งลงไปเนี่ยจะสามารถ
จะโชว์ฟอร์มได้ไหมอืม
เขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองได้หรือเปล่า ทั้งเชซุสทั้งสเตอร์ลิงเลยนะครับ คือทอสซาผมว่ายังไงก็คงมีผลงาน
คงเส้นคงวาอืม
ประมาณนึงอยู่แล้วให้พอจับต้องได้ แต่ว่าถ้าแบบจะไปเทียบ 3 เซตแนวรุกหลักของอาร์เซนอลเลยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเกมเบรกตรงกลางที่ต้องเจอเกมโต้กลับอ่ะต้องระวังหน่อยเพราะว่าพอไม่มีทางด้านของปาเตเข้ามาช่วยเนี่ยหรือว่าพอเป็นแบ็กซ้ายอย่างซิเชนโก้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเกมรับหรือว่าอะไรเนี่ยมันอาจจะ
กันรั่วประมาณหนึ่งอืม
ลดทอนประสิทธิภาพลงไปนะครับ ก็ผมว่ายังไงจบเจ้าสูงมากจบเจ้าสูงมาก แต่ถ้าจะมีใครเฉือนเนี่ยผมอาจจะยังมองว่าอินเตอร์มิลานอาจจะเฉือนได้ 1-0 นะครับ แต่ว่าผมคิดว่า 80-90% นะมีโอกาสจบ 0-0 เยอะมากเลย
เสมออืม
ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ถ้าหากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าหากว่าต้องการจะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ